สวัสดีครับ วันนี้ลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel นำสาระเครื่องเสียงดีๆอ่ามาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อีกแล้วครับ อ่าวันนี้ลุงอ้วนจะมาพูดถึง การเซต อ่าระบบ control พวงมาลัย นะ เพราะว่ามีน้องๆถามมาบอกว่า อ่าจะเข้าเมนูไปยังไง แล้วจะเซตพวง ระบบ control พวงมาลัยได้ยังไง นะวันนี้ลุงอ้วนมีคำตอบ ที่เป็นเครื่องวิทยุ JVC เนี่ยนะเดี๋ยวลุงอ้วนจะทำให้ดู ว่าเข้าไปในเมนูอะไรมันอยู่ตรงไหน อ่าแล้วจะวิธีเซตทำยังไง นะลุงอ้วนมีคำตอบให้วันนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน อ้าวเรามาเริ่มกันเลย อ่าวิธีปรับ ควบคุมพวงมาลัยอ่าเราจะเข้าไปตรงเมนูไหนอ่ามีน้องๆถามมาอ่า มันเข้าเมนูไหนหาไม่เจอ นะ อ่ะเวลาเข้านะก็เข้าตรงให้เข้าคำว่า setting นี่นะนี่นะ อ่าให้น้องๆมาดูตรงนี้นะตรงคำว่าระบบนี่นะ นี่นะ นี่นะ หน้านี้มันจะไม่มีเลยให้น้องๆเลื่อนตรงนี้นะเลื่อนขึ้นไปนะ นี่นะ มันจะเห็นเนี่ยนะรีโมทคอนโทรลพวงมาลัยอันนี้นี่แหละที่เราเราตามหามันนะให้เข้าไปตรงเซตนี่นะ อ่า เห็นเห็นไหม มันจะมีปุ่มขีดขีดขีดอยู่ ลุงอ้วนไม่มีตัวอย่างมานะแต่ลุงอ้วนจะบอกวิธีให้ นะ พอมาหน้านี้ปุ๊บนะ พอมาถึงหน้านี้แล้ว ให้เรา กดตรงปุ่มพวงมาลัยนะ ปุ่มบวกตรงพวงมาลัยก่อนนะ พอกดบวกปุ๊บให้แช่ไว้ก่อนนะ พอพอแช่แช่มือไว้ที่พวงมาลัยก่อน นะแล้วพอแช่ปุ๊บมันจะขึ้นฝั่งนี้ให้เราเห็น นะ แล้วก็มือหนึ่งเราก็มาแตะตรงปุ่มที่ที่เราเห็นว่าเป็นบวกเหมือนกัน นะ พอแตะปุ่มปุ๊บ มันจะมาขึ้นฝั่งนี้ว่าเป็นเป็นวอลลุ่มบวก นะ เราค่อยปล่อยมือที่พวงมาลัย อ่า จำได้ไหม อ่าปุ่มที่สองเป็น volume ลบ อ่าให้เรากดที่พวงมาลัยก่อน กดค้างไว้ที่พวงมาลัย นะพอกดค้างไว้ที่พวงมาลัย ฝั่งฝั่งทางนี้มันจะมีมาโชว์ให้เราเห็น เป็น volume ลบ แล้วก็แตะ volume ลบ อ่าแตะแล้วก็ปล่อยมือนะพอแตะปุ๊บมันก็จะมาขึ้น volume ลบตรงนี้เราก็ปล่อยมือที่พวงมาลัย นะจำได้ไหม ปุ่มต่อไปคือ ค้นหาเพลง ค้นหาเพลงก็ อ่าค้นเดินหน้าเราก็กดปุ่มค้นหาเพลงเดินหน้าไว้ที่พวงมาลัย มันก็จะมาขึ้นฝั่งนี้เหมือนกันแล้วก็แตะตรงพวง ค้นหาเพลง พอแตะปุ๊บมันจะมาโชว์ตรงนี้ให้เราเห็นอ่าพอโชว์ปุ๊บเราก็ปล่อยมือที่พวงมาลัย นะทำไปเรื่อยๆจนกว่าปุ่มมันจะหมด นะ ส่วนตรงนี้ไม่ใช่มีเฉพาะแค่นี้นะ นะถ้าเรากดแล้วเนี่ยที่ปุ่ม volume เรามันยังมันยังเหลืออยู่เนี่ยมันไม่มีให้เราเลื่อนหาตัวลูกศรเนี่ยนี่จะมีลูกศรขึ้นให้เราเห็นอ่ะพอพอเราต่อพวงมาลัยปุ๊บมันจะขึ้นให้เราเห็นชัดเจนนี่หรอกนะเราก็มากดเลื่อนลงไปมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะเราก็จิ้มจิ้มเอาตามที่เรา ต้องการที่ที่พวงมาลัยอ่ะให้มันตรงกัน นะโอเค ง่ายๆ ปุ่ม control พวงมาลัย นะ นะโอเค เดี๋ยวกลับไป แล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่น้องเขาถามมาก็คือ กล้องมองหลัง นะกล้องมองหลังให้เราเข้าตรงนี่อันอันอันที่สามนี่นะใส่ค่านี่นะ เห็นไหม ให้เราตั้งตรงนี้ on หรือ off นี่ นะ ถ้ามีกล้องเราก็เปิด on ไว้ถ้าไม่มีกล้องเราก็ปิด off ก็ได้ นะโอเค นะเดี๋ยวลุงอ้วนเอาอีกรุ่นหนึ่งมา เปิดให้ดูว่ามันเมนูมันอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะ อ้าวเรามาดูเครื่องนี้ต่อกันอีกทีหนึ่งนะเป็นวิทยุที่เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย นะ ว่าไอตัวปุ่ม control พวงมาลัยเนี่ยมันอยู่ตรงไหน นะ น้องๆเขาบอกหาไม่เจอ นะลุงอ้วนเลยเอามา วิทยุมาให้ดูสองเครื่องเลยวันนี้อันนี้รุ่นใหญ่เราก็เข้าที่เดิมเข้า home นี่นะ นี่เราก็ไปตรงฟันเฟืองเหมือนเดิมนะให้น้องๆจำไว้นะ แล้วก็เมนูหลักมันมีสี่แถวใช่ไหมฝั่งนี้เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้ให้เรามาแตะอันล่างสุดนี่ นี่ อ่าระบบเนี่ยเราเราเราเลื่อนตรงนี้ลงมานะอ่าเจอยังถ้าไม่เจอก็เลื่อนอีกทีหนึ่งนะน้องๆบางคนไม่เลื่อนปุ่มด้านนี้เลยมองไม่เห็นนะพอเห็นแล้วเนี่ยรีโมทคอนโทรลพวงมาลัยเนี่ยเราก็แตะเข้าไปก็เซตเหมือนกันกับที่ลุงอ้วนบอกครั้งแรกนะคือขั้นตอนแรกก็คือกดที่ปุ่มพวงมาลัยแช่ไว้นะพอกดแช่ไว้ปุ๊บมันจะขึ้นสัญลักษณ์ฝั่งนี้เราก็มาแตะสัญลักษณ์ตามที่เรากดที่พวงมาลัยแล้วก็แตะปุ๊บพอแตะปุ๊บมันจะมาโชว์ฝั่งนี้ให้เราเราค่อยปล่อยที่พวงมาลัยนะปุ่มต่อไปก็เอามือกดที่พวงมาลัยปุ่มวอลลุ่มลบแช่ไว้อย่าเพิ่งปล่อยนะแล้วก็มันจะขึ้นฝั่งฝั่งทางขวาฝั่งนี้แล้วก็มาแตะอ่าวอลลุ่มลบที่หน้าจอพอแตะปุ๊บมันก็จะมาขึ้นฝั่งนี้ให้เราเห็นว่าเป็นวอลลุ่มลบเราค่อยปล่อยมืออ่าทีนี้เราก็ทำเรื่อยๆให้มันตรงกันระหว่างพวงมาลัยกับวิทยุนะพอเสร็จทุกปุ่มแล้วก็บอกว่าเสร็จสิ้นตรงนี้นะเราจะออกไปเฉยๆนะให้เราบอกว่าเสร็จสิ้นปุ๊บมันก็จะเซฟเข้าไปในเครื่องให้นะให้น้องๆจำไว้นะนะถ้ามันมันมันผิดทำยังไงอ่าถ้ามันผิดเราก็เซฟเข้าไปใหม่แล้วก็ทำใหม่แล้วก็จะมันก็จะมีปุ่มบอกให้ reset reset ที่หน้าจอก่อนแล้วก็ตั้งเข้าไปใหม่นะไม่ยากทำง่ายๆนะโอเคสำหรับ control พวงมาลัยก็ง่ายๆและอีกอย่างหนึ่งกล้องกล้องหลังที่น้องก็ถามมาเหมือนกันนะก็กล้องหลังก็ใส่ค่าตรงนี้นะตรงนี้นะอันที่สามนี่นะเนี่ยกล้องมองหลังนี่นะอันเนี้ยถ้าเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานะอ่าเห็นไหมมันมันมันจะบอกว่าเส้นระยะการจอดรถนะอ่าเราจะเปิดกล้องหลังก็ตรงนี้ถ้าถ้าให้มันมีเส้นด้วยก็ตรงนี้ถ้ากล้องมีเส้นอยู่แล้วให้เราปิดตรงนี้นะให้เราปิดซะแต่ถ้ากล้องที่ไม่มีเส้นหรือเราต้องการใช้เส้นของของจอนี้ก็ให้เราเปิดนะเพราะว่าจอเนี่ยมันจะมีเส้นบอกระยะมาด้วยนะอ่าแล้วก็เส้นของมันสามารถตั้งได้ นะตรงนี้นะ เห็นไหมมันจะมีเส้นของของจอเลยซึ่งเรายังไม่ได้ต่อกล้องนะมันก็จะมีเส้นของมัน วิธีตั้งเส้น เราก็เอาสอง สองปุ่มเนี่ย ไว้ที่ข้างกันชนนะ อ่าให้มันมาแตะกันชนฝั่งซ้ายฝั่งขวา นะ แล้วก็ วิธีปรับทำยังไงเราก็เลื่อนสีเขียวเนี่ยสีเขียวเนี่ยมาแตะไว้ตรงนี้แล้วก็ปรับเลื่อนขึ้น เข้าออกเดี๋ยวลุงอ้วนทำให้ดูนะ เห็นไหมสีเขียวมันขยับนี่มาตรงนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็ปรับ นี่เห็นไหม นี่ นี่ ยืดเข้าออกก็ตรงนี้ให้มันมาชนกันชนเราพอดีเราจะได้ตั้งได้นะอันนี้ น้องๆถามมาว่าว่ามันมันตั้งยังไงลุงอ้วน นะแต่ถ้าเป็นเครื่องเครื่องรุ่นเครื่องแรกที่ลุงอ้วนทำให้ดูมันจะไม่มีแต่ถ้ารุ่นนี้จะมีเส้นบอกระยะด้วย นะถ้าเป็นกล้องที่มากับรถ นะวันนั้นมีน้องๆเขาถามบอกว่าวิ รถ Isuzu D-Max กับ Fortuner นะ กล้องเดิมของรถเนี่ยมันไม่มีเส้น นะ ก็ต้องมาเปิดเส้นอย่างที่ลุงอ้วนบอกก่อนพอเปิดเส้นปุ๊บเราก็มาตั้งระยะของเส้น นะอ่ะสมมติว่าเราจะมาตั้งฝั่งนี้นะให้น้องๆเลื่อนตรงนี้ นี่สีเขียวมาตรงนี้แล้วนะ เราก็ตั้งเอา นะอย่าให้มันอยู่ ฝั่งเนี้ยให้มันชนกันชนพอดี นะ นะ ระยะใกล้ไกลเราก็ปรับตรงนี้เห็นไหมมันปรับได้ทุกปุ่ม ให้สีเขียวไปอยู่ตรงไหนก็ อ่า มันจะปรับได้ตำแหน่งนั้น อ่าเราก็แตะไปเรื่อยๆ อ่าเอาไปข้างหลังอ่าให้มาอยู่ตรงนี้เราก็เลื่อน นะ นะ วิธีปรับเส้นตรงนี้นะบางทีกล้องเราไม่ได้อยู่ตำแหน่งกลาง นะ วิธีตั้งตั้งเส้นเนี่ย ให้น้องๆ เอา อ่า ของไปวางตรงท้ายรถก่อนให้มันได้ฉากกับรถ หรือให้ถอยเข้าซองซึ่งมีขีดตีเส้นนะ วิธีปรับง่ายๆตามสูตรลุงอ้วนนะ แล้วก็ปรับให้ตรงเนี้ยมันขนานกับเส้น นะเวลาถอย มันจะได้ ซ้ายขวามันจะได้ไม่ไม่ไปชน นะ นะตามสูตรง่ายๆนะเราก็ปรับให้มันขนานกับเส้น เส้นเส้นอ่าเส้นช่องจอดนะนะ อ่าโอเค อ่าอ้วนก็จะปรับให้ดูประมาณนี้ นะ อืม อ่ะก็กลับออกไป นี่นะมันจะอยู่เมนูนี้นะ อ่าแล้วก็กล้องมองหลังเนี่ยนะ ถ้าเราไม่เปิดตรงนี้มันจะมันจะไม่มีเส้นนะอ่าสมมติว่าเราปิดไว้มันจะไม่มีเส้นเห็นไหมมันปรับตรงนี้ไม่ได้ถ้าเราเปิดมันถึงจะมีเส้นให้เราเห็น นะอันนี้น้องๆถามมาว่าเอ๊ะทำไมอ่าจะทำยังไงมันถึงจะมีเส้นบอกระยะ นะอ่ะ ได้คำตอบแล้วนะ อ่ะโอเค อ่าเป็นไงบ้าง อ่าลุงอ้วนก็ได้แนะนำ การเข้าเมนูต่างๆของการตั้ง control พวงมาลัย นะ ว่ามันอยู่ตรงไหน นะ เราปรับยังไง อ่าลุงอ้วนก็พูดช้าๆให้ อ่าน้องๆเพื่อนๆได้ ทำตาม นะ ก็ อย่าลืม นะ ว่าเวลาปรับเนี่ยทำยังไงถ้ายังทำ ไม่ถูกหรือลืมเนี่ยก็ กลับกลับมาดูในคลิปอีกรอบหนึ่ง นะ ว่าปรับยังไงทำยังไงเซตยังไง นะลุงอ้วนก็บอกให้ละเอียดเลย นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลุงอ้วน บอกแนะเมื่อกี้นี่ก็คือ อ่าวิธีการเปิดกล้องมองหลัง นะถ้าเป็นวิทยุรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันจะมีเส้นบอกระยะด้วย นะ อย่าง รถรุ่นบางรุ่นที่มีกล้องมากับรถเนี่ย ที่กล้องติดมากับรถนะนะ อ่าพอเปลี่ยนวิทยุปุ๊บ วิทยุบางรุ่นเนี่ย มันจะไม่มีเส้น นะซึ่งเป็น วิทยุของเดิมของรถเลยเนี่ยมันจะมีเส้นบอกระยะมาพร้อม นะพอเปลี่ยนวิทยุบางรุ่นปุ๊บเนี่ย มันไม่มีเส้นละ นะพอเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ ไม่มีเส้น นะแต่ของ JVC เนี่ยที่ลุงอ้วนบอกเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีเส้นบอกระยะด้วย แล้วก็เส้นบอกระยะเนี่ยสามารถตั้งได้ด้วย นะลุงอ้วนก็บอกวิธีการตั้งให้เรียบร้อย ว่าตั้งยังไงให้ให้เส้นมันเข้าไปชนกันชนยังไง แล้ววิธีปรับเส้นเนี่ยทำยังไงนะลุงอ้วนก็อธิบายให้ครบเลย นะ ก็ลองจำไม่ได้ก็เปิดย้อนดูอีกรอบหนึ่งนะ อ่า เครื่อง JVC หรือว่าจะเป็น KENWOOD นะ อันนี้น้องๆเนี่ยสามารถทำด้วยกันได้ เพราะว่าเมนูมันเหมือนกันคล้ายกัน เพียงแต่ว่าไอคอนหลายๆอย่างไอคอนบางอย่างเนี่ยมันอาจจะอาจจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง แต่หลักการทำงานข้างในก็จะเหมือนกันหมดเลย นะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ สาระเครื่องเสียงรถยนต์แบบนี้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างนี้ นะ ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe หรือกดติดตามนะกดแชร์กดไลค์ นะให้ลุงอ้วนด้วย โอเค ขอบคุณมากครับ